สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เกมวัดพลังมหาอำนาจไทยสายลับสองหน้า ท่ามกลางอุณหภูมิการเมืองโลกที่กำลังระอุ การวางเกมของสหรัฐต่อต้านจีนอาจนำมาซึ่งการแบ่งแยกกลุ่มประเทศออกเป็นสองขั้ว ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าประเทศที่ปกครองด้วยประชาธิปไตยแบบไทยๆ กับนโยบายเป็นมิตรกับทุกประเทศ สหรัฐจะจัดวางให้อยู่ตรงจุดใด การขยายอิทธิพลของมหาอำนาจระหว่างสหรัฐและจีนเข้ามาในภูมิภาคอาเซียนไม่เพียงทำให้ไทยต้องตกอยู่ในสภาพหนังหน้าไฟ แต่ยังส่งผลกระทบต่อการเมืองภายในประเทศที่สั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เมื่อไม่นานมานี้ที่ประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการหรือ เอ ดี เอ็ม เอ็ม Retreat ผ่านระบบ วี ที ซี โดยมีกระทรวงกลาโหมบรูไนเป็นเจ้าภาพพร้อมประเทศสมาชิกประกอบด้วยไทย กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม ทั้ง สิบ ประเทศได้แสดงข้อกังวลร่วมกันต่อสมดุลอาเซียนที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิยุทธศาสตร์ที่เกิดจากการแข่งขันของประเทศมหาอำนาจหลังมีการผนวกส่วนหนึ่งของทะเลจีนใต้เป็นส่วนหนึ่งของจีนในขณะที่สหรัฐปรับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกต่อต้าน การเข้ามามีบทบาทของสองประเทศมหาอำนาจในลักษณะแสวงหาความร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียนแบบทวิภาคีส่งผลให้อาเซียนเสียงแตกเช่นจีนมีความร่วมมือกับกัมพูชาเมียนมาลาวเวียดนามทำให้สี่ประเทศเอ็นเอียงไปทางจีนเช่นเดียวกับสหรัฐประกาศรายชื่อ หนึ่งร้อยสิบ ประเทศที่ได้ร่วมประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตย Summit for Democracy วันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้เพื่อหยุดยั้งการเสื่อมถอยทางประชาธิปไตยและการพังทลายของสิทธิและเสรีภาพทั่วโลกโดยสามประเทศอาเซียนได้รับเชิญทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ล้วนมีข้อพิพาทกับจีนเรื่องทะเลจีนใต้ทั้งสิ้น รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถูกฝ่ายค้านโจมตีหนักเพราะเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไทยตกขบวนคือการไม่แสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อเหตุการณ์รัฐประหารเมียนมาโดยเฉพาะการไปเยือนของนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทำให้ไทยถูกมองเป็นการรองรับสถานะรัฐบาลเมียนมาขณะที่พลเอกประยุทธ์ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวเพราะเมียนมากลายเป็นจุดปะทะระหว่างสองขั้วมหาอำนาจที่ส่งผลต่อความเป็นเอกภาพของอาเซียนด้วยการใช้ความสัมพันธ์ในระดับต่างๆกับประเทศสมาชิกให้แสดงท่าทีต่อเมียนมาที่แตกต่างกันออกไป ท่าทีพลเอกประยุทธ์จึงเป็นไปด้วยความระมัดระวังและพยายามวางไทยอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงผ่านการดำเนินการทางเปิดทางลับส่วนหนึ่งต้องสนับสนุนประชาธิปไตยตามความมุ่งหมายของมหาอำนาจแต่ไม่ก้าวล่วงเรื่องภายในเพื่อนบ้านเพื่อรักษาความสัมพันธ์และผลประโยชน์ที่มีร่วมกันทั้งสหรัฐ จีน เมียนมาในทางเปิดพลเอกประยุทธ์สร้างความสมดุลระหว่างสองขั้วอำนาจเปิดทำเนียบต้อนรับกลุ่มสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียน ยู เอส ASEAN Business Council ยู เอส เอ บี ซี ส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนในไทยการพบปะกลุ่มนักธุรกิจสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยการหารือกับนายเดวิด เอส โคเฮนรองผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองกลางสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ไอ เอ สร้างเสถียรภาพในภูมิภาคการเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจความร่วมมือทางทหารและความมั่นคงสถานการณ์เมียนมาและการให้ความช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรมรวมถึงการเดินทางมาเยือนไทยของแดเนียล คริเตนบริงผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐด้านเอเชียตะวันออกและนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกานอกจากนี้พลเอกประยุทธ์โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงผลการหารือกับผู้ก่อตั้งและผู้บริหารระดับสูงหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัดยกระดับขีดความสามารถแข่งขันดิจิทัลก้าวสู่ผู้นำ ห้าจี ของภูมิภาคประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทุกมิติซึ่งเป็นโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีนที่สหรัฐเรียกร้องให้พันธมิตรหยุดสานสัมพันธ์กับบริษัทดังกล่าวในทางปิดได้เกิดคณะทำงานแบบลับๆที่ไม่อยู่ในรูปแบบของรัฐบาลโดยมีอดีตทหารที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้นำรัฐประหารเมียนมาและสหรัฐทำหน้าที่เป็นตัวกลางประสานให้ผู้แทนสหรัฐเข้าประเทศเมียนมาเช่นกรณีนายบิลริชาร์ดสันอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น หารือมินอองไลน์นำไปสู่การปล่อยตัวผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันท่ามกลางอุณหภูมิการเมืองโลกที่กำลังระอุ การวางเกมของสหรัฐเพื่อต่อต้านจีนอาจนำมาซึ่งการแบ่งแยกและเกิดการเผชิญหน้าระหว่างขั้วที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มประเทศประชาธิปไตยกับกลุ่มประเทศที่ถูกผลักให้เป็นฝ่ายตรงข้ามก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าประเทศที่ปกครองด้วยประชาธิปไตยแบบไทยๆกับนโยบายเป็นมิตรกับทุกประเทศสหรัฐจะจัดวางให้อยู่ตรงจุดใดขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ